ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย คาดว่า10 ปีก็จะหมดไปอันนี้ขี้เกียจฟังมันท่องมาไม่รู้เรื่องหายหรอกเงินแข็งเงินอ่อนยังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยเงินแข็งเงินอ่อนไม่รู้เรื่องเลย ถูกป่ะ จะเอาอะไรกับมัน ก็ประมาณว่าต้องรีบขุดน่ะนี่ก็บอกแล้วไงรีบขุดเลยต้นมะม่วงอยู่ในบ้านเราโฉนดก็ของเราทหารยามเยิมอยู่ริมรั้วครบหมดแล้วสอยเลยค่ะ คุณหนูลงไปสอยมะม่วงได้เลยไม่ต้องแบ่งใครค่ะไม่ใช่ว่าเขมรฉันรอจะสอยแล้วมะม่วงมันสุกจะลูกมึงเข้ารั้วมาก่อนนะมึงบอกรปภกูนะแล้วมึงมาเอามะม่วงจากกูไปครึ่งนึงไม่เรียกว่าลูกหลานจันไรจะเรียกว่าอะไรอะฮะไอ้โง่ไอ้ควายไอ้หมา3ตัวกูหมาตัวเดียวเถียงกับมึงกูเบื่อ ไปไหนอะเนี่ย ถูกป่ะ แบ่งเลย จริงๆไม่ต้องใช้หรอกเลิกแล้วใช้ไฟฟ้าได้แล้วทั้งแม่งจมดินอยู่นั่นแหละก๊าซเกิดมันอยู่กันอ่ะให้กุ้งหอยปูปลากินไปจะมาใช้ทำไมอ่ะในเมื่อเราต้องการพลังงานสะอาดไปสนับสนุนนู่นเลยพลังงานลมพลังงานคลื่นพลังงานแสงแดด <laughs> วันนี้ขำมีเนี่ย โรซาเซล เห็นป่ะเขาแชร์กันน่ะมีคุณลุงคนนึงน่ารักมากเลยกระติกโซล่าเซลล์บนหลังคา ลุงต่างจังหวัดว่าแกไม่ได้หรอกแกก็จำไว้อย่างนั้นน่ะไม่ใช่ความน่าอายความน่ารักฮะเนี่ย มันเป็นโรซาเซล เด็กก็ไปถามเด็กนักเรียนก็ทำรายงานคุณลุงไอ้ที่ติดบนหลังคาเนี่ยมันดีไงคุณลุงบอกว่ามันคือโรซาเซล คนเลยบอกมันซอสโรซาโซลาเซลแล้วถามซ้ำนะคุณลุงก็โรซาโรซาอยู่นั่นน่ะ <laughs> น่ารักนั่นแหละไม่ต้องขุด ใช้พลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ไปเลยจะขุดมันทำไม ขึ้นมาก็กลายเป็น pollution อีกให้มันอยู่ไงกุ้งหอยปูปลาทิ้งไว้ไม่ต้องขุด ไม่ต้องขุด พลังงานไม่ต้องใช้ใช้ไฟฟ้าพลังงานสกปรกเลิกได้แล้วเนี่ยแหละจริงไหม นี่แหละเนี่ยถึงได้บอกไงอย่าไปฟังมันเลยอี iPad เนี่ย ตรรกะพิลึกนายกอิงยกตัวอย่างฉันไม่ถอยฉันก็ไม่ถอยไทยกัมพูชาต้องแบ่งผลประโยชน์ก็ไม่ต้องถอยดิ มันเป็นของเราอ่ะมึงโง่เหรอเนี่ยมึงได้ดักดานมึงได้จนมึงได้ตกงานไงมึงโง่ไงมึงได้เลือกสีแดงสีส้มไงโฉนดเป็นของมึงมึงอยู่ดีๆก็ให้คนข้างบ้านเขาจะมาขอแบ่งมะม่วงก็มึงโง่ไงมึงโง่มึงรวยยังไงมันต้องนั่งรอเงินปากผี10,000กาโม่อยู่นี่ไงสมนะ นครศรีธรรมราชอยู่ข้างบ้านฉันเห็น ไหมฉันเห็นฉันไปดูจริงกังหันลมอ่ะ อันเบลอเลย ตกเย็นก็ถีบจักรยานไปเที่ยวตรงนั้นน่ะเป็นที่ถ่ายรูปด้วย นครศรีธรรมราชเนี่ยมีอะไรกังหันลมเบลอเลยแบบเหมือนสแกนดิเนเวียเลย เอาปั่นไฟมาใช้ เห็นปะมีหลายที่แล้วทางเหนือก็มี ผมจำได้ว่าทางน่านทางแพร่ก็มีนะไอ้ตรงภูเขาอะ ใช่ปะ นะนครศรีธรรมราชอะเนี่ย นั่นแหละ เนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยจริงๆสรุปนะคือไม่ต้องสนใจเลยไม่ต้องทำอะไรก็ได้ไปทำเรื่องอื่นไปทำเรื่องอื่นเลยนะไปทำ เรื่องราคาน้ำมันราคาข้าวไปทำเรื่องนำสินค้าไทยไปขายต่างประเทศไม่ต้องไปคุยเลยกับเขมรวุ่นวาย มันเป็นโจรมันเป็นไอ้ละแวกเข้ามาบ้านมันก็หยิบกระฉวยของเรา ไม่ต้องมาเข้าบ้านไม่ต้องเจรจามันอยู่หน้าบ้านมันอยากได้อะไรมันไปแจ้งความที่ตำรวจถ้ามันคิดว่าเราผิดก็ไปแจ้งความ มึงอยากแดกมะม่วงบ้านกูไปแจ้งความแต่กูสอยแล้วเข้าใจยัง มึงอยากแดกมึงไปแจ้งความแต่กูไม่รอมึงแจ้งความกูสอยเลยเพราะต้นมะม่วงอยู่ในรั้วบ้านกูเข้าใจยัง ก็ที่บอกไง จะเอาอะไรไปเจรจาล่ะจ๊ะ นี่ถามหน่อย จะไปเจรจาอะไรจะเอาต้นทุนสมองหอยกระบาลอะไรของมึงไปเจรจา ฮะ เนี่ย อันนี้รู้กันทั่วโลกอายมาก มีคำตอบอะไอ้ที่ถามว่า เนี่ยอยู่กันมาเนี่ยเศษถุยเนี่ยยันโพยทองทวยกลวยกระโทกเนี่ยขายอะไรได้บ้าง ขายหน้าค่ะ เอาจริง คือไม่ได้แบบว่าเฮ้ยพูดภาษาอังกฤษได้มึงก็พูดภาษาอังกฤษได้แหละแต่บอกว่าดีเด่นมาไม่อะ something like that ไม่ that was girl something like that นั่นแหละแค่นี้คือพูดจาซื้อลูกชิ้นทอดข้างทางก็ได้ แต่ไปเจรจาความเมืองไม่ได้แล้วมึงจะไปเจรจา MOU 44มึงก็แพ้เขมรอีละแวก มึงไม่ทันเขาไง ผมถามปล่อยโพยทองทวยกูกระโทกไปคุยเนี่ยมึงโง่ขนาดเนี้ย มึงไม่รู้เรื่องอะไร เนี่ยไปปาถงกระถาสัมภาษณ์สารพัดน่ะ ถามช้างตอบมาถามวัวอุ๋งอิงตอบเอาจริง คือก็ฟังก็พอรู้เรื่องอะประมาณว่าเขาถามเรื่อง potential ของประเทศอ๋อ ส่วนมากก็ถามเรื่องพ่อกับเรื่องอาโอ้ยหัวกลวยเอ้ย นี่แล้วทำเป็นหัวเราะประโยคนั่นแหละมันด่านะ you are very cute ไม่ มันต้องบอกว่า you are very smart cute แปลว่าเหมือนเด็กน้อยมาวิ่งเล่นนะ ถูกปะ เขาถามศักยภาพประเทศมันพูดถึงเรื่องละเฮ้ยเรื่องค่าของเงินเรื่องอัตราดอกเบี้ยเรื่องการขยายตัวนี่ไม่อ๋อเนี่ยฉันชอบแต่งชุดไทยผ้าไทยแล้วฉันก็ชอบแต่งแบบนี้โอ้ยมึงนะเอาแม่บ้านบ้านมึงไปขึ้นไปเป็นนายกก็ได้ถ้าพูดภาษาอังกฤษประเด็นไม่ใช่ภาษาอังกฤษพูดได้มันก็ดีแต่ว่าคอนเทนต์น่ะคือเนื้อหาของมันเนี่ยคนก็ไปนั่งฟังถามหน่อยก็ถึงได้บอกไงว่านายกพูดไม่รู้เรื่อง ก็จริงอ่ะถอดประโยคมาเลยพูดไม่รู้เรื่อง คือคุยได้ภาษาอังกฤษน่ะระดับของโพยทองทวยคุยได้ประมาณเดินไปซื้อลูกชิ้นน่ะรู้เรื่องซื้อลูกชิ้นได้ลูกชิ้นน่ะรู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าซื้อลูกชิ้นแล้วได้ขนมครกพูดรู้เรื่อง แต่ได้ประมาณไปได้ลูกชิ้นน่ะก็ได้ลูกชิ้น ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรไม่ได้เป็นความชั่วแต่เป็นความน่าอายเป็นความเสียเปรียบถ้าไปเจรจาความบ้านเมืองขอบอกเลยและอย่างเงี้ย ถ้าไปเจรจากับไอ้ละแวกอ่ะ โดนมันฮุบประเทศแม่งขบงับไปถึงนครสวรรค์มั้งว่า คงไม่ได้แค่เกาะกูดหรอกคงแดกกูไปถึงลพบุรีมันคงเคลมถึงนู่นน่ะอยุธยาน่ะ ถูกป่ะ อีละแวกมันยิ่งทวงอยู่มันจะเอาโน่นเอานี่นะมึงพูดเป็นไหมนี่ ขอไลน์ไอดีมึงหน่อยดิกูจะส่งให้มึงพูดตามกูว่าเฮ้ยไม่เอาแล้ว MOU 44เอา MOU 67 ปี 2567 นี่แหละเพราะประเทศไทยเนี่ยจะทวงคืนพระตะบองเสียมราชศรีโสพลประจันตะคีรีเขตเกาะกงคืนมันเข้าใจไหม ได้ปะ ได้ปะ ใครไปแฮ็กเครื่องมันหน่อยดิจะใส่ไลน์เข้าไปให้มันอ่านตามเนี่ย ฮะเป็นไหมกระทรวงการต่างประเทศพูดเป็นไหม กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยพูดเป็นไหม คุณอนุทินกระทรวงพลังงานพูดเป็นไหม เนี่ย ถ้าจะเจรจากันฉีก MOU 44 ทิ้งไปเลยแล้วมาเจอกันที่ MOU 67 MOU 67 จะว่าด้วยเรื่องของการทวงพื้นที่เดิมของราชจักรสยามหรือไทยนั่นคือพระตะบองเสียมราชศรีโสพลประจันตะคีรีเขตและจังหวัดเกาะกงคืน พูดเป็นไหม พูดเป็นไหม พูดไม่เป็นมึงก็ใช้ล้าน MOU 67 ต้องมา ที่บอกเงาแค่เรื่องเดียวถ้าไม่มีทักษิณก็ไม่มี MOU 44 มีแต่เรื่องขายชาติ ประเทศชาติไปขาย ชิ้นครึ่งหนึ่งวุ้นครึ่งหนึ่งนี่ไง ถูกป่ะ ก็สมฐานะแหละ สอบเข้าปีเปิดซองก็สอบอะก็สมฐานะแหละ เนี่ย จะมาอ้างว่าที่ผมบอกอ่ะก็มาด่าประชาชนโอ้ยพูดรู้เรื่องหรือไงเขาไม่ได้พูดเรื่องเกาะกูดดินแดนนะไม่ได้เสียเราเจรจาพลังงานผมบอก ถ้าคุณไปคุยกับมันเรื่องพลังงานแล้วแบ่งคนละครึ่งนะมันจะเอาหลักฐานการเซ็นยินยอมแบ่งพลังงานคนละครึ่งไปอ้างว่าในเมื่อพลังงานใต้ดินมันคนละครึ่งพื้นที่ดินข้างบนก็ต้องคนละครึ่ง งั้นใครที่ยังนับถือมันอยู่เนี่ยก็คือหมา3ตัวในคลอกเดียว4ตัว3โง่ ยีนด้อยอย่างพวกมึงจึงได้เป็นคะแนนเสียง10ล้าน14ล้านนั่นไงก็ตามกฎเมนเดลเรียนเปล่ามึงเรียนเปล่ามึงยังเรียนไหนมึงเรียนยัง มึงโดดเรียนเหรอวิชาวิทยาศาสตร์อะมึงโดดนะมึงรู้ไหมคลอกมึงอะมึงเป็นตัวโง่ มึงเป็นประชากรโง่ ถ่วงดุลประชากรที่เขามีปัญญาอย่างกูเนี่ย ปรากฏสัตว์มึงยังไม่ฟังเลย ในคลอกเดียวกัน4ตัวมึงเป็น3ตัวที่โง่ สระโององูไม่เอก รู้ป่ะ แล้วประชาธิปไตยใช้ไม่ได้สำหรับคนโง่ เป็นยืนโง่ในดงโง่ไงประเทศเนี้ย นั่นแหละ อ่ะเนี่ยมันเจรจาไม่ได้เพราะนายกเราโง่นยงรจตกม ดีไหมนยงรจตกม นะนายกโง่จะตายไปหมดเนี่ยก็นายกโง่คนเลือกโง่ไง โง่น้อย นะเป็นหัวหน้าโง่กว่าก็เป็นคนเลือก นี่ เชื่อไหม ขออยู่บนดินไม่เอานรกสวรรค์ ทักษิณอายุ75ไม่มีอิทธิพลแล้วโอ้แล้วมึงทะลักแท็กไปทำหาอะไรอุดรน่ะแต่ละอย่างที่พูดคนละเรื่องเลย เนี่ยขอกลับบ้านเลี้ยงหลานเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตบ้านปลายรู้สึกสำนึกผิดยอมเข้ากระบวนการโอ้ยหัวกลวย แม่งกลับมาถึงบอกเลยทำไมเขาถึงต้องไปฟ้องเพราะมึงอ่ะขัดพระบรมราชโองการกัดกระดุมเม็ดแรกคือการละเมิดพระบรมราชโองการนั่นคือการละเมิดกระบวนการยุติธรรมละเมิดระบอบประชาธิปไตยมันจึงต้องไปฟ้องร้องและล้มล้างการปกครองไงเข้าใจยัง แล้วกระดุมเม็ดแรกที่ผิดคือมึงไม่รู้สึกสำนึกผิดตามที่มึงอ้างและได้รับพระบรมราชโองการอภัยลดโทษ ในเมื่อกัดกระดุมเม็ดแรกคือมึงไม่สำนึกไม่เคยเข้าสู่กระบวนการไม่เคยรับโทษ ก็ต้องไม่ได้รับผลของการอภัยลดโทษ1 ปีนั้นถูกไหม นี่คือสิ่งที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรพูด โอ้นี่ขนาดมีอิทธิพลนะแม่งขาสั่นละลิกละลิกไปแดกมาม่ากันเต็มเลยถามคุณพีดูสิครับคุณขิงดูดิ คุณขิง ขนาดเขาไม่มีอิทธิพลนะยังไปกินมาม่ากันเลยวันนั้นนะ ช่วยตอบหน่อยสิ ไม่มีใครตอบเลยนะเนี่ย ไปวิ่งถามคุณพีวิ่งหนีขึ้นบันไดไปแล้วนี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของนายกอ้าวเรื่องพลังงานกระทรวงไหนอะกระทรวงสากกระเบือไหนรับผิดชอบอะ ผมถาม เขาจะไปเจรจาเรื่องพลังงานน่ะ คุณพีรพันธ์ กระทรวงสากกระเบือที่ไหนรับผิดชอบไม่ใช่กระทรวงพลังงานเหรอ คุณไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ถ้าไม่รู้ไม่เห็นหรือเขาไม่ให้ยุ่งเนี่ยก็ลาออกถ้าเป็นรัฐมนตรีพลังงานแล้วเขาไม่ให้ยุ่งให้เกี่ยวรู้เรื่องการเจรจาพลังงานก็ลาออกจะอยู่ทำไม ก็ไม่ให้เกียรติคุณ ถูกไหม หรือไม่จริง การเจรจาก็บอกเองว่าไม่เกี่ยวกับเส้นแดนจะเป็นการเจรจาเรื่องแหล่งพลังงานใต้อ่าวไทย ไปถามรัฐมนตรีพลังงานไม่รู้ไม่เกี่ยวนายกก็ไปถามนายกอ้าว ผมจะตะโกนถามไล่หลังขึ้นบันไดไปคุณพีเรื่องพลังงานเนี่ยมันสังกัดกระทรวงสากกระเบือไหนเหรอครับ เนี่ย นะถ้าผมเป็นนักข่าวเนี่ยคงไม่รุ่งเหมือนกันนะ คุณพี นะตะโกนขึ้นตามบันไดไปก็ขึ้นบันไดหนีไปไง และเรื่องพลังงานใต้อ่าวไทยเนี่ยมันสังกัดกระทรวงสากกระเบือไหนเหรอครับไม่ได้ไปตามถูก คุณพี เงียบกูไม่เกี่ยวเฮ้ย ไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะเขาเจรจาเรื่องพลังงานนี่ถูกป่ะ เนี่ย ผมกลายเป็นฝ่ายค้านไปเหรอเนี่ย ผมถามจริงๆเนี่ยถามจริงไม่มีคำตอบเลย ถูกไหมเจรจาเรื่องพลังงานเนี่ย ไทยกัมพูชาต้องแบ่งผลประโยชน์พลังงานกันอ้าวแล้วกระทรวงพลังงานไม่เกี่ยวกระทรวงพลังงานตกลงกระทรวงพลังงานดูแลเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ กระทรวงพลังงานดูแลเรื่องอะไรอะครับ งงไว้กระทรวงพลังงานดูแลเรื่องอะไรอะถ้าทรัพยากรพลังงานใต้อ่าวไทยไม่เกี่ยว อะไรที่คุณพีดูแลเรื่องอะไรอยู่อะ อะไรว่าไปจริงๆอ่ะคุณพีเคยดูแลเรื่องยุติธรรมนะตอนนั้นเป็นรองนายกนะแต่ไม่ใช่รัฐมนตรีรัฐมนตรีก็คือไอ้มะละกอ ถูกป่ะตอนหลังย้าย ไอ้มะละกอไปดูสาธารณสุขวันนี้เวชระเบียนมาแล้วไง โถนะพุ่งตรงนะ ระดับคุณพีคุณขิงทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเกียรติยศมีแล้วแค่เป็นรัฐมนตรีอ่ะ ไม่ยี่ละหรอกพูดเลย ไม่ worth ที่คนจะมาด่าไล่หลังอ่ะ อันนั้นจริงๆระดับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค คุณสมบัติชาติสมบัติทรัพย์สมบัติมีครบหมดแล้ว ไกแค่รัฐมนตรีพุ่งตรง ตำแหน่งนะ จะไปยี่หล่าอะไร นะ มันต้องเอาผลงานสร้างชื่อไงให้กระชอนนะแล้วถามหน่อยตอนนี้ผลงานรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยกระชอนไหมกระชอนคุ้มกับที่คนบางส่วนเขาด่าว่าทำไมไปพายเรือให้โจรแน่นอนมีคนสนับสนุนพายเรือดีกว่าอยู่บนน้ำ ใช่ไหมดีกว่าลอยคออ่ะถ้ามีคนด่าอย่างนี้เราก็ต้องทำงานให้มันแบบจนลืมความบกพร่องอ่ะ กูกระชอนเลยพลังงานถึงไหนแล้วฮะมันจะได้ก่อนเสียแผ่นดินไหม